ในนามสมาคมผู้ประเมินมูลค่าทางสังคมไทยนะครับ ปีนี้เราจะจัดงานนะครับ Social Value Forum นะครับเพื่อผนึกเครือข่ายของภาครัฐ เอกชน สังคม ภาคการศึกษานะครับ เราทำงานร่วมกับที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทยหรือทปอ แล้วก็ที่ประชุมอธิการบดีมหาลัยราชภัฏแล้วก็ที่ประชุมอธิการบดีนะครับมหาลัยเทคโนโลยีราชมงคลนะครับทั้ง3ทปอนะครับคณะกรรมการส่งเสริมนะครับวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือสกสวรวมถึงเครือข่ายสมาคมพันธมิตรมหาลัยกับสังคมต่างๆนะครับแล้วก็เครือข่ายมหาวิทยาลัยยั่งยืนแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็ทั้งภาครัฐเอกชนมากมายนะครับ งานนี้เรามุ่งเป้านะครับที่จะร่วมผนึกกำลังนะครับสร้างเครือข่ายภาคีพันธมิตรด้วยพลังของภาคการศึกษานะครับเพื่อบรรลุเป้าหมายเร่งเป้าของ SDG Impact สำหรับงาน Social Value Thailand Forum 2024 นี้นะครับเรามี 5 ไฮไลท์สำคัญด้วยกันนะครับที่เราจะต้องสร้างนะครับ Impact นะครับให้เกิดขึ้นในงานนี้นะครับ1นะครับ Impact to Leaders นะครับเพื่อพบปะผู้บริหารระดับสูงนะครับและผู้นำของการเปลี่ยนแปลงทั้งหลายนะครับ2นะครับ Impact Showcase and Scalabilities นะครับในการนำเสนอกรณีศึกษานะครับที่สะท้อนถึงแนวคิด แนวทางในการบริหารจัดการนะครับทางด้านกิจการเพื่อสังคมต่างๆนะครับหรืองานเพื่อสังคมนะครับ3นะครับ Impact International Standard and Localization Practice นะครับตรงนี้นะครับเรามีก็คือเวทีเสวนานะครับเวทีนำเสนอนะครับกรอบมาตรฐานของการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะครับ 4นะครับ Impact ในการที่จะสร้าง Workshop and World Cafe นะครับนั่นจะเป็นเวทีที่ให้ทุกคนนะครับทั้งภาครัฐภาคเอกชนภาคการศึกษานะครับมาร่วมกันนะครับพัฒนาทักษะแนวทางการบริหารจัดการนะครับทดลองเครื่องมือต่างๆในการวัดผลประเมินนะครับผลกระทบทางด้านสังคมต่างๆนะครับ SIA หรือ SROI ต่างๆสุดท้ายนะครับประเด็นไฮไลท์ที่5นะครับของงานนี้นะครับคือ Impact Exhibition นะครับก็คือเปิดเวทีพบปะเสวนาแลกเปลี่ยนบทบาทหน้าที่ของแต่ละหน่วยเครือข่ายต่างๆในการขับเคลื่อนพัฒนานะครับว่า Social Value เนี่ยจะมีความสำคัญต่อในประเทศของเราและในระดับของโลกหรือ global ได้อย่างไรนะครับขอเชิญชวนนะครับทุกท่านนะครับร่วมผนึกกำลังนะทั้งภาคมหาลัยนะครับภาครัฐภาคเอกชนต่างๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งของ Game Change Maker ในครั้งนี้ในงานของ Impact University Impact Partnership ณ BITEC บางนาวันที่ 25-26 เมษายนนี้นะครับขอบคุณครับ